สวัสดีครับวันนี้เรามาต้อนรับน้องใหม่ ดูซิว่ามันจะเก่งเหมือนรุ่นพี่หรือเปล่านะ IPM ตัวใหม่ของเรา ตอนนี้เรา run มอเตอร์สามเฟสที่ ห้าสิบ เฮิร์ตซ์ test อยู่ที่ประมาณเออไม่เยอะนะ หกสิบ สอง หกสิบ โวลต์นะครับ แต่ run ที่ ห้าสิบ เฮิร์ตซ์มอเตอร์ run ที่ full speed เสียงกระหึ่มขณะนี้เราจะทำการ short circuit ดูว่าน้องใหม่ของเราเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะ แล้วก็บนข้างหน้าจอจะมี scope นะครับ scope เส้นสีฟ้าจะแสดงว่าสัญญาณของ short circuit จะเกิดขึ้นหรือเปล่านะ แล้วเดี๋ยวค่อยมาดูกันเออเดี๋ยวขยับดูอ้าวเอาเลยหนึ่งสองเอ๊บช็อตโอ้โหเรียบร้อยมา บอกว่ามอเตอร์ช็อตนะรุ่นน้องใหม่นะ เก่งเหมือนพี่ใหญ่นะ โอเคใช้ได้นะ เพราะฉะนั้น run ได้ short circuit ได้ rated เท่าเดิม แต่ตัวจิ๋วกว่าเดิมนะครับ ลดลงไป หกสิบเปอร์เซ็นต์เยี่ยมมากนะครับ น้องใหม่จากมิตซูบิชิ Thank you.